สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีกุมทุกคนทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องหมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดาว พระอาทิตย์เป็นมหาอุดอยู่ในภพเรือนสหัชชะของชาวลัคนาราศีกุม ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิปัตตนิสหัชชะ จะมีโอกาส connection ใหม่ๆ การมีชื่อเสียง การมีอำนาจ การมีแสง คุณจะเป็นที่ยอมรับ จะมีคนเข้าหา คุณจะมีอำนาจบารมี การมีหน้าที่รับผิดชอบที่สูงขึ้น มีคนยำเกรงคุณในช่วงนี้ แล้วก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้คู่ค้าคู่สัญญาคู่มิตร หรือคู่หุ้นส่วนเข้ามาในช่วงนี้ด้วย แล้วก็ไม่ว่าคุณจะ เข้าไปสู่ connection ใหม่ๆ ก็จะนำความก้าวหน้าให้กับตัวเอง แล้วก็มีเกณฑ์จะได้หมายถึงว่าขยับขยาย connection ของตัวเองไปได้อีก แล้วก็มีชื่อเสียงโดดเด่น แล้วก็ ได้รับการ support ที่ดีในช่วงนี้ด้วยนะคะ ค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมตามการแบ่งโหราศาสตร์ไทย คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคมนะคะ การทำนายเป็นการทำนายโดยรวม อย่านำไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นจนกว่าจะดูดวงส่วนตัวนะคะ ดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทย โหราศาสตร์ตะวันตก ดูได้ทั้งลัคนาเกิดแล้วก็ราศีเกิดนะคะ แต่ว่าหมอหนิงยังไม่ได้เปิดรับดูดวงส่วนตัวนะคะ ถ้าต้องการชมในหัวข้ออื่นๆ ก็ชมคลิปย้อนหลังได้ที่หมอหนิงทำไว้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณอีกบ้าง ชาวลัคนาราศีกุมในช่วงที่ดาวอาทิตย์เป็นมหาอุดอยู่ในภพเรือนสหัชชะ โอ้ connection การเดินทาง การได้ขยับขยาย การเติบโต การมีการได้ กระเถิบขั้นกระเถิบในเรื่องของการเติบโตเกิดขึ้น บางท่านได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ คุณจะก้าวเข้าสู่ความสำเร็จ มีข่าวดีเข้ามาในช่วงนี้ด้วย ว้าว ราชาถือเหรียญ ช่วงนี้ดูการเงินการทองเข้ามาจากหลากหลายด้านนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะมี connection การได้เดินทาง การ ขยับขยายเติบโตของคุณจะเกิดขึ้น คุณอาจจะมีหัวคิดไอเดียใหม่ๆ กับการเข้าสู่สื่อโซเชียลโลกออนไลน์ก็เป็นไปได้เหมือนกัน มีเกณฑ์จะโดดเด่นโด่งดัง การได้รับข่าวดีในเรื่องของการได้ ตัดสินใจบางสิ่งบางอย่าง คุณมีวิสัยทัศน์ที่ดีมากๆนะคะ ราชินีถือดาบก็คือมี ความมุ่งมั่นตั้งใจ การตัดสินใจที่ถูกต้อง แล้วก็เป็นคนที่มีประสบการณ์ในด้านต่างๆสูงมากๆ แล้วก็ช่วงนี้คุณดูแน่วแน่กับสิ่งที่คุณจะลงมือทำ บางท่านก็เหมือนกับ โอกาสของคุณมันมาเนาะ ก็เป็นการที่อาจจะขยับขยายเติบโต เป็นช่วงที่กำลังจะตัดสินใจ เพื่อจะลงทุน เพื่อจะเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างก็เป็นไปได้ Queen of Cup แล้วก็ Nine of Pentacles การเงินดีมากๆค่ะ Six of Swords การเปลี่ยนแปลง การเดินทาง การปรับเปลี่ยน การโยกย้าย การเดินทางโดดเด่นมากๆ มีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ แล้วก็ The Magician The Lover ขึ้นมาด้วย คุณจะเป็นที่นิยม จะเป็นที่รู้จัก วาจาโดดเด่นด้วยในช่วงนี้ Hangman คุณเป็นคนที่ความคิดไม่เหมือนใคร เป็นคนล้ำไปอีกหนึ่งขั้น คุณเป็นคนที่มองการไกลคิดไม่เหมือนใคร แล้วก็ทำอะไรแหวกแนวกว่าชาวบ้านเขาด้วย Nine of Cups แต่ว่าเป็นการแหวกแนวหรือทำให้ตัวเองเติบโตก้าวหน้า คุณอาจจะเหมือนกับเป็นผู้มาก่อนการนะคะ คิดเหนือจากคนอื่น แล้วก็ทำให้เหมือนเป็นคนที่นำเทรนด์นำความก้าวหน้านำความสำเร็จมาก่อนผู้อื่นเสมอ ด้วยความที่คุณคิดไม่เหมือนใครคิดต่าง แล้วทำให้ตัวเองเติบโตก้าวหน้าได้ จากความที่คุณมีประสบการณ์ แล้วก็มองอ่านมองเกมออก มองทุกสิ่งทุกอย่างได้ขาด แล้วก็ตัดสินใจได้แน่วแน่ เป็นคนที่ช่วงนี้อาจจะเป็นด้วยคำพูดวาจา แล้วก็การเข้าหาสังคม การมี connection คุณมีคนเชื่อถือในคำพูดในการกระทำในการเหมือนคุณถูกไว้ใจอะค่ะ จากความที่คุณแบบอาจจะมีประสบการณ์หรือดูมีตรรกะเหตุผล ช่วงนี้คุณดูมีเสน่ห์ดึงดูดในเรื่องของการเงินการทอง วาจาเรียกทรัพย์ด้วยในช่วงนี้ แล้วก็เป็นที่พูดถึงเป็นที่นิยมชมชอบ ดวงเมตตามหานิยม ดูคุณโดดเด่นค่ะ มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสูงมากๆ มีคนยอมรับในตัวคุณ แล้วก็คุณดูมี energy ที่ดีมากๆ การเติบโต Speak up ไม่ว่าพูดอะไรก็มีคนรับฟัง เป็นช่วงที่คุณจะได้ดั่งใจกับสิ่งที่คาดหวัง กับสิ่งที่มองหาโอกาสต่างๆได้ แล้วก็ตัดสินใจได้ดี ก่อนหน้านี้อาจจะอยู่ในบริบทที่อยากจะทำนู่น อยากจะทำนี่ อยากจะเติบโต อยากจะผลิตเงินผลิตทอง แต่อาจจะอยู่ในช่วงที่กำลังคิด หรือหาประสบการณ์ หรือพยายามเรียนรู้ พยายามศึกษา พยายามเก็บข้อมูลเพื่อที่จะลงมือทำ หรือบางท่านก็เคยทำ เคยล้มลุกคลุกคลาน เอ่อ มีในเรื่องของการเสียเงินเสียทอง หรือบางท่านอาจจะหมายถึง คุณเป็นคนที่ใจดี มองโลกในแง่ดี แล้วก็อาจจะฟุ่มเฟือยในบางครั้ง เป็นคนที่แต่งตัวเก่ง เป็นคนที่อบอ้อมอารี ชอบแบ่งปัน ชอบช่วยเหลือ เป็นคนพูดเพราะ แล้วก็เป็นคนที่หน้าตาดี แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับว่าเข้าสังคมไหนๆ เป็นที่ยอมรับในสังคม ทุกสังคม เพราะว่าเขามองคุณว่าเป็นคุณเป็นคนที่มีฐานะทางบ้านดี แล้วก็เป็นคนที่เข้ากับคนอื่นได้ง่ายเนาะ ก็เลยทำให้คุณอาจจะบางครั้งเสียเปรียบ เสียเปรียบคนอื่นๆได้ด้วยความที่ใจดี โดนเอารัดเอาเปรียบ โดนเสียเปรียบจาก การเงินหรือโดนหักหลัง ถูก เอ่อ เหมือนกับ ถูกหลอกได้ง่ายค่ะ คนอื่นเขามองคุณว่าคุณง่าย คุณถูกหลอกง่าย คุณดู เอ่อ หัวอ่อนเนาะ เหมือนกับว่า ชักจูงไปทางไหนคุณก็ไป คนอื่นเขามองคุณแบบนั้น แต่ว่าจริงๆแล้วคุณเป็นคนฉลาดล้ำลึก เป็นคนที่มองการไกล มีตรรกะเหตุผล คำพูดคำจาไพเราะ ด้วยความที่คุณเป็นคนมารยาทดีเนาะ ก็พื้นฐานของคุณมันเป็นแบบนั้น แต่ว่าตอนนี้คุณอาจจะ ดูแข็งๆ ดูมีความมั่น มั่นอกมั่นใจ แต่จริงๆคุณมั่นใจอยู่แล้ว แต่ว่าช่วงนี้คุณอาจจะดูเงียบๆ อ่า อาจจะคิดต่างกับคนอื่น อาจจะไม่เหมือนตอนแรกๆที่คุณเคยปฏิบัติต่อคนอื่น คุณดูมีระยะห่างมากขึ้น ไม่ค่อยให้ใครเข้ามายุ่งวุ่นวายกับชีวิตของคุณมากเกินไป คุณดูมีเป็นภาวะของการเป็นผู้นำ บางท่านอย่างที่บอกได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คุณดู พูดในสิ่งที่อยู่ในใจมากขึ้น กล้าปฏิเสธ กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง กล้าที่จะ เอ่อ มีขอบเขตให้กับคนอื่น ไม่ก้าวล้ำมาเพื่อทำร้ายคุณอีกอะไรแบบนั้น ก็ช่วงนี้คุณดูมั่นใจตัวเองสุดๆ แล้วก็ มีอำนาจบารมี ดูมันมีเรื่องของอิทธิพลเข้ามา คนอื่นๆรู้สึกว่ามันมีขอบเขตกับคุณมากขึ้น ไม่กล้าที่จะยุ่งวุ่นวายกับคุณ แล้วก็ใครที่ทำไม่ดีไม่ร้ายคุณก่อนหน้านี้ เขาก็จะกลัว ไม่กล้าที่จะ ว่าร้ายคุณอีก หรือ ทำอะไรที่มันบั่นทอนคุณอีก ตอนนี้เหมือนกับศัตรูแพ้ภัย เป็นช่วงที่คุณมีความสุขกับสิ่งที่คุณปฏิวัติตัวเอง จากคนที่ดูตามใจคนอื่น มองโลกในแง่ดี มันก็ทำให้คุณดูเข้มแข็ง แล้วก็ตัดปัญหาในชีวิตออกไปได้บ้าง แล้วก็เหมือนกับมีขอบเขตให้กับคนอื่น ไม่ให้คนอื่นก้าวล้ำกับชีวิตของคุณ คุณเป็นคนหาเงินเก่ง แล้วก็ช่วงนี้ดูมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี แต่ว่า ไม่ใช่ว่าคุณก็จะใจร้ายไปซะทั้งหมดเนาะ คุณก็ยัง มีความใจดีกับคนที่ดีกับคุณด้วยเหมือนกัน ก็ช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงแล้ว เเกิดผลดี การเดินทางเข้าหา connection ใหม่ๆ ก็ทำให้คุณเติบโตก้าวหน้าได้ กับการเข้าสังคมใหม่ๆ หรือช่วงนี้คุณเดินทางพบปะเพื่อนฝูง พบปะวงสังคมใหม่ๆ ก็จะทำให้คุณเติบโต ก็เหมือนกับจะมีชื่อเสียง แล้วก็ มีคนยอมรับในตัวคุณมากขึ้นจากการดีลงาน การติดต่องาน การเจรจาการพูดคุยของคุณดูมีน้ำหนักมากขึ้นในช่วงนี้ด้วย แล้วก็มีคนที่ชอบคุณมากๆ มีคนเข้ามาหาคุณในเรื่องของความรักได้ด้วยนะคะ ช่วงนี้เดินทางอาจจะได้พบเจอความรักได้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของการงานของคุณเป็นอย่างไรชาวลัคนาราศีกุม การงานดูมีความหนักเหนื่อยอยู่นะคะ ในช่วงนี้งานหนักงานเหนื่อยงานเยอะมีเรื่องให้ต้องสะสาง เป็นเรื่องของช่วงนี้ ถึงมันจะเป็นงานหนักงานเหนื่อย แต่คุณจะโดดเด่นโด่งดัง การมีชื่อเสียง การถูกบอกต่อ การ เอ่อ เป็นจุดสนใจ ผลงานเป็นที่ประจักษ์อะค่ะ ช่วงนี้ งานดู โอ้ เดอะสตาร์ขึ้นมา มีชื่อเสียง ชื่อเสียงไปในทางที่ดีนะคะ แล้วก็มีคนยกย่องคุณ เอ่อ มีคนบอกต่อๆคุณในส่วนของผลงานของคุณ ช่วงนี้ทำอะไรก็ดูเป็นที่น่าจับตามอง การงานก้าวหน้า แต่ว่าก็มีคนที่ไม่หวังดีเหมือนกัน เจ็ดดาบคือมีคนทำอะไรลับหลังเบื้องหลัง หรือ เอ่อ ถ้าต้องการร่วมหุ้นลงทุนใดๆ ก็ต้องศึกษาดีๆ เพราะเจ็ดดาบคือการมีความปกปิด การปิดบัง หรือข้อมูลผิดพลาด เหมือนคุณจะต้อง เอ่อ เหมือนช่วงนี้ถ้าคุณสื่อสารไปหรือพูดอะไรไปต้อง ต้องมีหลักฐาน หรือถ้า ถ้าได้เซ็นสัญญา ได้ทำสัญญาอะไรใดๆ ก็ต้องมีหลักฐาน เพราะมันมีเกณฑ์การผิดพลาด หรือมีเกณฑ์ที่จะถูกหลอกถูกโกงได้ ก็เป็นช่วงที่ต้องถี่ถ้วนเนาะ แต่มีเกณฑ์มีคู่ค้าคู่สัญญาคู่หุ้นส่วนเข้ามา แต่ว่าแฮงแมนก็ยังขึ้นมาแล้วเจ็ดดาบด้วย ก็ต้องระวังในเรื่องของการทำสัญญาหรือธุร เอ่อ ธุรกรรมในเรื่องของการทำเอกสารต่างๆ ต้องระวังให้มาก มีการอาจจะเกิดข้อผิดพลาดหรือคุณจะเสียผลประโยชน์รายได้เสียเงินเสียทองได้เหมือนกัน อืม แต่โดยรวมแล้ว คุณจะได้งานใหญ่ งานที่จะทำให้คุณได้เงินก้อนเข้ามา คุณจะมีชื่อเสียง คุณจะโดดเด่นโด่งดัง แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะไม่ว่าจะโปรโมทจะ เอ่อ พูดอะไรในเรื่องของการค้าการขายช่วงนี้ดูแฮปปี้ มีคน เอ่อ ยอมรับหรือการค้าการขายช่วงนี้คุณจะมีลูกค้าเข้ามาตอบสนองตอบรับกับคุณได้เยอะ ช่วงนี้วาจาเรียกทรัพย์นะคะ คุณดูมีเสน่ห์ดึงดูดในเรื่องของคู่ค้าคู่สัญญาคู่ขายคู่หุ้นส่วนดีมากๆ จะมีข่าวดีในเรื่องของการงานด้วย แต่ว่าต้องระวังแค่เรื่องของการ เอ่อ ผิดพลาดกับในเรื่องของเอกสารต่างๆ แล้วก็มีคนทำอะไรเบื้องหลังลับหลัง มีคน เอ่อ ต้องระวังในเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงด้วยเหมือนกันนะคะ ต้องถี่ถ้วนในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของการเงินของคุณเป็นอย่างไรชาวลัคนาราศีกุม The Fool ก่อนหน้านี้คุณเป็นคนที่หาเงินเยอะเนาะ แต่ก็ใช้เงินเยอะเหมือนกัน อาจจะด้วยภาระหนี้สิน ภาระหนี้สินบ้าน ภาระหนี้สินรถ หรือเป็นช่วงที่คุณเปย์คนรักคู่ครองก็ได้ หรือเปย์ครอบครัวก็ได้ เป็นช่วงที่แบบใช้เงินเยอะก่อนหน้านี้เนาะ แต่ว่าตอนนี้อาจจะมีเรื่องของการคิดได้ปลงตก อาจจะเก็บเงินเป็น อาจจะ เอ่อ แต่ก็มีเกณฑ์ยังใช้จ่ายเงินเยอะอยู่ แต่คุณก็เป็นคนหาเงินเก่งค่ะ บางท่านก็เป็นช่วงที่ได้ท่องเที่ยวเดินทางได้พักผ่อนเนาะ คำพูดคำเจรจาของคุณการมี connection ใหม่ๆนำมาซึ่งรายได้โชคโอกาสต่างๆก็กำลังเข้ามาเหมือนกัน จากการเข้าสังคมหรือ connection ใหม่ๆของคุณบางท่านก็เป็นอิสระในช่วงนี้ อาจจะมีเงินเข้ามามากกว่าหนึ่งช่องทางบางท่านก็อาจจะทำงานสื่อโซเชียลโลกออนไลน์เนาะเป็นช่วงที่จะ ยิ่งพูดยิ่งได้เงินน่ะบางท่านอาจจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์บางท่านอาจจะเป็นแบบแม่ค้าออนไลน์พ่อค้าออนไลน์ช่วงนี้ดูเฮงปังมากๆยิ่งทำงานอิสระยิ่งดีหรือบางท่านอาจจะทำงานไม่ได้ทำงานอย่างเดียว ทำงานที่สองทำงานหลายๆอย่างก็ได้มีเกณฑ์ที่เงินจะเข้ามามากกว่าหนึ่งช่องทางจะมีโอกาสดีๆในเรื่องของการเงินเข้ามานะคะ The Wheel of Fortune ยังไงก็จะมีการเงินที่ดีเข้ามากันได้เงินก้อนหรือบางท่านได้ทรัพย์เพิ่มได้ซื้อที่ดินเพิ่มหรือบางท่านซื้อบ้านก็ได้ซื้ออสังหาริมทรัพย์ก็ได้มันมีโอกาสได้เงินก้อนเข้ามาเพื่อได้ทรัพย์เพิ่มหรือบางท่านอาจจะเป็นหนี้เป็นสินในการได้ทรัพย์สินเพิ่มแบบนั้นก็ได้นะคะค่ะ แล้วก็มีเรื่องของการเดินทางเข้ามาบางท่านอาจจะเดินทางใกล้ได้เดินทางไกลได้ มันเป็นอิสระในเรื่องของการเงินมากขึ้นบางท่านก็เหมือนกับ เคลียร์ปัญหาในเรื่องของการเงินได้ลงตัวเป็นช่วงที่มีความสุขกับการใช้เงิน แต่ก็คุณก็เหมือนจะระมัดระวังตัวในเรื่องของการใช้เงินด้วยเหมือนกันอาจจะมีการวางแผนในเรื่องของการใช้เงินไว้แล้วก็ได้ค่ะ แต่ก็ต้องระวังเนาะเพราะค่าใช้จ่ายอย่างที่บอกคุณเป็นคนใช้จ่ายเงินเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของสุขภาพของคุณเป็นอย่างไรชาวลัคนาราศีกุมในช่วงที่ดาวอาทิตย์เป็นมหาอุดอยู่ในภพเรือน สหัชชะโอ้ บางท่านต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนะคะบางท่านก็ต้องระวังในเรื่องของคำพูดอาจจะเกิดข้อข้อของการวิวาทหรือเอ่อพูดจาแล้วทำให้คนอื่นเข้าใจผิดได้เหมือนกัน บางท่านก็มีปัญหาในเรื่องของสายตาในเรื่องของเอ่อกระดูก สันหลัง ต้องระวังในเรื่องของ สิ่งที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องการผ่าตัดการตกจากที่สูงการเกิดอุบัติเหตุต้องระวังให้มากนะคะ อืม พยายาม อย่าประมาทในทุกๆเรื่อง เพราะบางครั้งคุณอาจจะเหม่อลอยอาจจะไม่ค่อยมีสติบางท่านก็อาจจะต้องระวังในเรื่องของอาหารการกินเนาะในช่วงนี้ถ้าเมาก็อย่าขับนะคะเพราะไพ่ขึ้นมาเตือนเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของการผ่าตัด ค่ะ แล้วก็เรื่องของ เอ่อ บางท่านอาจจะเป็นโรคเกี่ยวกับกระเพาะอาหาร กรดไหลย้อนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อความรักของคุณเป็นอย่างไรคนโสด ช่วงนี้ภาระเยอะเนาะ อืม จะมีคนเข้ามาทุ่มเทคุณในเรื่องของความรัก อาจจะเป็นคนรักครั้งเก่า มีคนเก่ากลับมาในความสัมพันธ์นะคะ และจะเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว อาจจะได้พบได้เจอในช่วงนี้ แล้วก็ มีเกณฑ์ที่จะหวนคืนกลับได้เหมือนกัน อาจจะช่วงนี้ได้พบได้เจอกับเพื่อนเก่า แล้วก็พัฒนาไปสู่ความรักได้ด้วยเหมือนกัน อืม อาจจะเป็นแฟนเก่าได้ อาจจะเป็นเพื่อนเก่าก็ได้ แต่ว่าพัฒนาไปในเรื่องของความรักได้ค่ะ ก็เป็นเรื่องที่ดี มีเกณฑ์จะได้พบได้เจอนะคะ อาจจะคุณอาจจะเฝ้ารอเขาไว้นานแล้วก็ได้ อืม หรือไม่ก็ คุณอาจจะเคยฝันเห็นคนคนนี้ อาจจะไม่ใช่เพื่อนเก่าคนรักเก่า แต่อาจจะเป็นคนใหม่ แต่ความรู้สึกรู้สึกคุ้นเคย เป็นคนในฝัน เป็นคนตรงสเปค อะไรแบบนั้นก็ได้ อาจจะเป็นคนที่กลับมาหาคุณ อาจจะเป็นคนที่เป็นอดีตชาติของคุณก็ได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไร Temperance การเปลี่ยนแปลง การเดินทาง มีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีนะคะ ความรักจะล้นใจ มีคนพยายามจะเข้ามาหาคุณ Nine of Cups โอ้ มีเกณฑ์สมหวังค่ะ บางท่านถ้าอยู่ไกลกัน มีเกณฑ์จะได้กลับเข้ามาหากัน กลับมาเจอกัน มันมีความคิดถึงห่วงหาอาทร พยายามจะเข้าหาคุณ ถ้าคุณอาจจะ on on off off กัน ก็ช่วงนี้จะมีคนเข้ามาหาคุณ พยายามที่จะส่งข้อความหรือ ติดต่อคุณในช่วงนี้ ความรักจะค่อยๆแฮปปี้ขึ้นนะคะ หนึ่งถ้วย อาจจะเป็นการรอกันก็ได้ มีเกณฑ์ที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์ไปถึงขั้นแบบ เอ่อ มีข่าวดีก็ได้ในเรื่องของการแต่งงานมั่นหมาย บางท่านก็เป็นช่วงที่ เอ่อ รู้สึกเห็นคุณค่าในตัวกันและกันมากขึ้น อะไรที่มันไม่ชัดเจนก็ค่อยๆจะเริ่มชัดเจนขึ้นนะคะ เพราะหนึ่งถ้วยขึ้นมา แต่ว่าอาจจะบางคู่ยังไม่ถึงขั้นแบบแต่งงานมั่นหมายลงเอย แต่ว่าเหมือนกับรู้ความในใจแล้วว่า เอ่อ คนที่เรารัก คนที่เรา เอ่อ ไม่มั่นใจนั่นก็คือความมั่นใจของเราแล้ว รู้ว่าตัวเองเป็นที่รัก รู้ว่าคนคนนี้คือคนที่ต้องการอะไรแบบนั้น มันเป็นหนึ่งถ้วยอะค่ะ ความรักที่มันรู้สึกว่า มันต้องการกันและกันมากขึ้น เป็นความรักหนึ่งเดียวอะไรแบบนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความรักความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่เป็นอย่างไร ดูนิ่งๆเงียบๆกันเนาะ อืม อาจจะไม่ค่อยคุยกันในช่วงนี้ มีเรื่องที่ต้องแบบจัดการเนาะ อาจจะเป็นปัญหา ในเรื่องของโชคชะตา อาจจะอยู่ไกลกัน หรือช่วงนี้ไม่ค่อยได้คบ ไม่ค่อยได้คุยกัน ไม่ค่อยได้เจอกัน อาจจะด้วย เอ่อ เหตุผลในด้านต่างๆของแต่ละคน ช่วงนี้ก็อาจจะมีในเรื่องของสิ่งที่จะต้องทำ มันก็เลยแบบว่ามีความเหงา ความรู้สึกว่ามันเงียบๆหายๆกันไป หรือช่วงนี้ดู อยากสันโดษกันทั้งคู่ บางท่านก็อาจจะไปถือศีลกินเจหรืออยู่ห่างกันในช่วงนี้ มันมีของเรื่องของการแบบคุยกันน้อยลงเนาะ เอ่อ แล้วก็อาจจะเดินทางกันเยอะขึ้น หรือมีภารกิจที่ต้องทำในระหว่างคนทั้งคู่ก็ได้ในช่วงนี้ ก็เลยดูนิ่งๆเงียบๆกันไป แต่ว่าความรักก็ยังมีอยู่ณจุดจุดหนึ่งที่ ยังไม่ได้ห่างหายกันไป แต่ว่ามันมีในเรื่องของ การไปใช้ชีวิตของกันและกัน คือต่างคนต่างไปใช้ชีวิตหรืออยู่ในส่วนของตัวเองมากขึ้น อาจจะโฟกัสในเรื่องอื่นเนาะในช่วงนี้ หรือบางท่านถ้าอยู่ไกลกัน ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เดินทางมาหากัน มีเกณฑ์ที่ความรักมันคือโชคชะตา มันคือสิ่งที่คุณ เอ่อ อาจจะคบกันนานแล้ว อยู่ด้วยกันนานแล้ว มันเป็นเรื่องของการธรรมชาติที่แบบ รู้สึกว่าไม่ต้องหวือหวา คุณก็เหมือนเป็นผู้ใหญ่กันทั้งคู่เนาะ ระยะเวลาหรือระยะทางที่คุณมาด้วยกันมันมันเนิ่นนาน มันรู้สึกว่า มันเป็นเหมือนทั้งเพื่อนทั้งพี่ทั้งเป็นทุกๆอย่างให้กันเลย ไม่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของความขาด แต่ช่วงนี้อาจจะดูเงียบๆกันไปด้วยภารกิจหรือหน้าที่ของแต่ละคนก็ได้นะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ บทสรุป จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวลัคนาราศีกุม ในช่วงที่ดาวอาทิตย์อยู่ในภพเรือนสหัสชะเป็นมหาอุดด้วย ยุติธรรมขึ้นมา เจ้าสำราญ งานหนัก เพลิดเพลิน แล้วก็แรงปรารถนา โอ้ คุณจะมีเสน่ห์มากๆในช่วงนี้ แล้วก็เป็นเรื่องของการได้ดั่งใจ การถูกเชิดชู มันมีเรื่องของ เอ่อ ตัวบทกฎหมายเข้ามาอาจจะหมายถึงการยื่นกู้ หรืออยากได้บ้าน อยากได้ทรัพย์เพิ่มมีโอกาส แต่ว่างานจะหนักขึ้น จะเหนื่อยขึ้น จะมีภาระมากขึ้น คุณจะมีข่าวดีในเรื่องของการเงิน บางท่านก็เป็นช่วงที่คุณดูมีเสน่ห์ แล้วก็มีอิทธิพลต่อคนอื่นๆ คุณดูมีความ เอ่อ เรียกว่าแรงปรารถนา ต่อคนอื่นๆ ก็คือคุณมีอิทธิพล เหมือนกับว่า คุณดูมีพลัง ไม่ว่าจะทำอะไรก็ดูมีอิทธิพลเหนือต่อคนอื่นๆ พูดจาใดๆก็ดู เอ่อ เป็นที่น่าจับตามอง มีคนเชื่อถือเชื่อฟังคุณ คุณดูมีอิทธิพลนะคะ อืม ก็คือ มีคนคอยตามคุณ คุณพูด คุณเจรจา คุณต่อรอง คุณจะมีผลประโยชน์รายได้ แล้วก็บางท่านได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เป็นช่วงที่มีโอกาสดีข่าวดีเข้ามาให้คุณต้องแบบใจฟูอะค่ะ แต่ว่าภาระเยอะขึ้น งานหนักขึ้น งานมากขึ้น แต่รายได้ภูมิใจมากๆ รายได้ก็ดีมากๆเหมือนกัน เป็นช่วงที่มีความ luxury การแบบการใช้ชีวิตแบบ luxury อะค่ะ มีความสุขมากกับการใช้เงินใช้ทอง แต่ว่า ก็ต้องระวัง เพราะคุณเป็นคนใช้เงินเก่ง ก็เป็นช่วงที่คุณจะหาเงินได้มาก แต่ว่าก็มีภาระหรือค่าใช้จ่ายที่มากเหมือนกัน แล้วก็มีในเรื่องของ เอ่อ การทุ่มเท ช่วงนี้อาจจะงานเยอะงานยุ่งงานหนัก ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เพราะ Hanged Man มันขึ้นมาที่ ตัวคุณอาจจะหมายถึงช่วงนี้ คุณอาจจะมีโรคไมเกรน ความเครียดต่างๆ เข้ามาสะสม ก็เป็นช่วงที่คุณจะต้องดูแลตัวเอง แล้วก็ balance กับชีวิตให้ดีๆนะคะ ยังไงการเงินการทองดีขึ้นแน่นอน แต่ว่าภาระก็มีขึ้นมากๆด้วย ช่วงนี้อาจจะเดินทาง ด้วยเหมือนกันนะคะ อาจจะเดินทางบ่อย จะเดินทางเยอะในเรื่องของงานเยอะขึ้น การเข้าสังคม การหา connection หรือการ เดินทางจะเป็นผลดีกับคุณ ได้เงินได้ทอง ได้ connection ใหม่ๆ ได้วงสังคมที่กว้างขึ้น คุณก็จะมีชื่อเสียง แล้วก็รายได้จะหลั่งไหลเข้ามาด้วยเหมือนกันค่ะ ก็ประมาณนี้ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์น่ารักน่ารัก หรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทางทางช่อง Super Thanks ก็ได้ แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับการให้ทิปให้ thanks สำหรับการกดไลค์กดแชร์สำหรับการให้ค่าขนมแล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักกลับมาแล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ